มาแล้ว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 
เบ่ง
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เบ่งเบ่ง อืดเอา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  มันจะเลียตลอดไง
อืม
โผล่มาหน่อยมันจะเลียตลอด อืด แม่ช่วยอยู่นะ อืดเขาขึ้นข้างบนไปจุดธูปเขาวิ่งตามขึ้นไป อืดอ่ะถุงทอง
หมุนหมุนมามาตรงนี้ เออหมุนหมุนหมุนทั้งผ้านั่นแหละ เบ่งอยู่
มันกังวลไงคนมองมันแมว ไม่เป็นไรนะแม่ช่วยอยู่นะถุงทองนะ ไหนแม่ดูท้องดิแม่ดูท้องดิ
อืมเนี่ย
อ่าแม่ดูท้องนะ อืม อืม อืดอ่ะ คลอดง่ายๆ อืม อืม มันแข็งแข็งมันมาเป็นระยะระยะ ถุงทองคลอดง่ายๆนะ อืดอืมมองตัวเองไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อไม่ทำอะไร นะ อืด อืด มันยังไม่มา พอมันจะเบ่งพ้นตัวนู้นออกเบ่งออกมา
ทำไมมันนิ่งอ่ะ
มันยังไม่มามันจะลมเหมือนปวดท้องมันมาเป็นพักๆ มันไม่ปวดพอลมเบ่งมา มาเลยมาเลยลมเบ่งมา พักๆแม่ช่วยแม่ช่วยนะ อืด อืด มันกังวลแสงอยู่
ออกแล้วออกแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอืด เบ่ง
ออกแล้วออกแล้ว
อืด
อืม
นะแม่ช่วยถุงทองนะอื
อืม
ดแม่ช่วยแม่ช่วยแม่ช่วยลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเบ่งเบ่งอืด อืด อืด เอาอีกนิดอีกนิดอืด อีกนิดอีกนิดอืด อีกนิดอีกนิดออกแล้วออกแล้วออกแล้วอีกนิดอีกนิดถุงทองอีกนิดอีกนิดอืด
ตัวนี้น่าจะเสียอีกแน่นอน
เขาถึงว่ามันเหมือน
มันไม่ดิ้นนะ
ลูกไม่ดิ้น ออกแล้วออกแล้วออกแล้วพ้น
เสีย
ทำไมอ่ะ คนนะ ไม่ดิ้นไม่อะไรเลยอ่ะ
สงสารน้องจังเลยครับ หมด
มันกัดเองมันกัดเอง มันลูกไม่สมบูรณ์เลย มันท้องยังเด็กเกินว่าไง
น้องสาวเกินแล้วก็มันมันเหมือนกับร่างกายมันยังไม่พร้อมที
อืม กี่โมงเมื่อกี้มัน คลอดงานสิบโมงเที่ยงสิบนาที ตัวแรก มีกี่โมงแล้ว ไม่ขยับอีกแล้วเหรอ ไม่ได้หลามทุกตัวเลยเหรอ มันก็ไม่ใช่โดดเลิกโผนอะไรนะแต่ว่ามันไม่สมบูรณ์
มันท้องสาวเกิน
อืม เมื่อกี้มันเลียเลียพอลูกมันไม่หายใจมันก็หยุดเหมือนกันนะ อืม อะไรกันเนี่ย ทำไมมันเป็นเหมือนดักแด้หมดเลยอ่ะ อืม ทำไมมัน
เขาว่ามันก็ผิดปกติตั้งแต่มันไม่ค่อยดิ้นนั่นแหละ
อืมเขาว่า
เด็กไอเขาก็เลี้ยงแมวมาไม่รู้จะเท่าไหร่แล้วนะมันจะวิ่งไปวิ่งมาในท้องอ่ะน่ะ
อืมเขาก็คลำในท้องเขาก็ว่านั่นแหละเขาถึงได้พาไปหาหมอว่าลูกมันตายในหรือเปล่าหมอบอกว่าแมวอ่ะไม่ค่อยเป็นไร หมอบอกว่ามันไม่ค่อยเป็นไรหรอกแต่เขาก็จับดูแล้วมันไม่ดิ้นนะ
ฉันก็จับออก
แต่เมื่อก่อนเมื่อก่อนนะมัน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 ดิ้นนะเจนี่เจนี่จับอ่ะมันดิ้นนะ
มันดิ้นดิ้น เพิ่งเพิ่งเสียแต่เออมันมันมีมีเนื้อครบแล้วแบบมันมีครบแล้วมันเพิ่งเสียทีหลัง
อืม
ไม่รู้มันโดนฟัดโดนอะไรบ้างหรือเปล่า ที่โดนโดนไล่โดนอะไรมัน
แมวข้างนอกมีแต่มิกกี้จะวิ่งวิ่งวิ่งแต่ว่า แมวไม่ค่อยเป็นไรไง
อืมทีไม่ค่อยเป็นไร
แต่นี่มันไม่สมบูรณ์เองมากกว่ามั้งดูสิ
อืมดึงมันออกมาเถอะ
มันไม่ออกมันยังไม่หลุดออกมาจากนั่นที
ยังไม่หมดที ดึงได้จับได้จับดึงได้
ไอ้สายสะดือมันยังไม่นั่นที มันไม่ออกมาพ้นทีอ่ะ
อืม ดึงได้ดึงได้
ค่อยๆดึงเออ
อืมนั่นแหละ อืมนั่นแหละดึงมันออกมาได้เพราะว่ามัน
รกมันติดอยู่
อืมรกมันติดอยู่
อะไรวะเสียหมดเลยอ่ะ
อืม
ไม่สมบูรณ์อ่ะ อืม ดูสิ ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะเนี่ย
ยังไม่มีบุญที เขาตามเจอซะก่อน
นี่คือรกใช่ไหม
อืม
อุ่นอยู่เลย สองตัวไม่
อืม
ไม่มีลมหายใจไม่มีโอกาสจะหายใจเลย ทำไงอะเนี่ย มีผ้าขาวไหมบ้านเรามีผ้าขาวอ่ะ ก็ผ้าขาวทำลูกกรอกได้เลยเดี๋ยว <laughs> กรอกขอหวยได้เลย อ๋อสองตัวแล้วอ่ะ
น่าจะยังมี
หมดแล้วมั้ง ก็เห็นนมมันขึ้นสองเต้าเองอ่ะ
อืม ร่างกายแม่ไม่ค่อยสมบูรณ์ด้วยนะเพราะดูดูจากไหมดูรูปทรงรูปรูปร่างเขาเขาก็แบบ
อืม
มันเหมือน ไม่ค่อยแข็งแรงตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ยังมีอีกไหมอันนี้ถุงทอง
น่าจะมีอีกมีอีก
ไม่รู้เกิดโรคว่าอะไรเดี๋ยวดูก่อน อืมปวดอีกเหรอ ไม่เป็นไรนะ มาเองจะมีลูกของตัวเองตัวไหมเนี่ย